สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำแนวทางในการเล่น Errol เนาะซึ่ง Errol เนี่ยเป็นตัวที่เล่น jungle ได้ค่อนข้างเก่งนะครับผม เป็นตัวหนึ่งที่อ่าสามารถ ยืนสู้ได้ดีเหมือนกันนะครับ เพราะตัวมันเนี่ยมี skill สองดูดเลือดเนาะ แล้วก็มี skill ulti เนี่ยที่สามารถพุ่งทะลุเข้าไปหา carry เขาได้นะหรือว่ากระโดดออกมาก็ยังได้เนาะ นั้นเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะครับผม ก็อ่าเนี่ยครับผมก็ฟาร์มไปก่อนเนาะในช่วงต้นเกมนะครับผม ฟาร์มไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ผมรู้สึกว่า patch นี้ อ่าน่าจะสามารถแท็กกลางได้แล้วนะถ้าเกิดว่า mage ไปช่วยเลน carry นะผม แบบไปช่วยนานๆเนาะ สามารถแท็กได้นะเพราะว่า มังกรเล็กเนี่ยอ่า ด้วยความที่มันเกิดในช่วงต้นเกมไวเนาะ ถ้าเกิดว่าอ่า carry เราได้ไปเนี่ยช่วงต้นเกมมันก็จะติด cooldown เนาะ เพราะนั้นเนี่ยจะทำให้ไม่ต้องรีบลงไปก็ได้ครับผม เนี่ยครับผมก็มาแท็กกลางได้เลยเนาะ เนี่ยครับเพราะว่าไม่ให้ creep มันเสียเปล่าเนาะ ไม่งั้นเนี่ยเสีย creep ไปก็ค่อนข้าง หลายร้อยอยู่นะครับ ก็ทำให้เราเนี่ยเกิดค่อนข้างไวด้วยนะ สำหรับ Errol นะครับ แต่จริง Errol เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ต้องใช้ของเยอะก็เก่งนะ ขออ่าแค่มีของสักชิ้นสองชิ้นก็เก่งแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับก็ใกล้จะหมดหลุมแล้วนะ นี่ก็เดี๋ยวลองไป gank ครับผม ลองเดินไปดูนะเผื่อได้เล่นอะไรครับ แต่เหมือนจะไม่มีแล้วเนาะ ก็เขากลับหมดแล้วโอเคเราก็มาเก็บมังกรเล็กครับผม ในทีมเรายังไม่ได้เก็บมังกรเล็กเลยนะ ก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคแล้วก็จังหวะนี้ก็มาเก็บ objective แล้วครับ เพราะว่า ไม่ต้องอวิ่งไปตรงมังกรใหญ่แล้วก็ได้เนาะ เน้นเก็บ objective ที่เราจบเลนดีกว่านะครับ วันนี้ก็จะมา invade เนาะแต่ buff เขายังไม่เกิดนะครับ นี่ก็ต้องถอยเนาะ แล้วก็กลับไปฟาร์มเหมือนเดิมครับผม
Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting. Yeah, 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 shooting, shooting.
Yeah, yeah, shooting shots.
จังหวะนี้ก็ออกมารับกลางก่อนนิดนึงเนาะ ว่าเพื่อนเราอยู่ข้างล่างนะครับแล้วเพื่อนเราก็ตายด้วยนะตัวหนึ่ง อ่าโอเคจังหวะนี้ก็ขึ้นเป็นขวานก่อนครับผม หรือใครอยากได้ damage ก็ขึ้นเป็น Spear of Longinus ก่อนก็ได้เนาะ โอเคนี่ก็ฟาร์มไปเนาะฟาร์มไปเรื่อยๆครับผมไม่ต้องรีบนะ ฟาร์มไปก่อนเพราะว่า ดู minimap หรือว่าดู timing creep ดีๆเนาะว่าจังหวะไหนเล่นได้นะครับผม โอเคจังหวะนี้ก็มาเอามังกรเล็กก่อนครับ เอามังกรเล็กเสร็จปุ๊บก็อ่าเดี๋ยวค่อยกลับไปเอา red buff เนาะ
I said I'm moving too far. Get to class.
โอเคพอเราฟาร์มเสร็จปุ๊บจังหวะนี้เพื่อนเราโดนนะนี่ก็ต้องเข้ามาช่วยหนึ่ง แต่วันนี้ผมพลาดนะผมไปเล่นกับเขาต่อนะครับ จริงจังหวะนี้ผมกระโดดออกได้นะผมไม่กระโดดนะครับ นี่ผมอยากใช้ skill สองก่อนไงเนี่ยครับ แล้วก็ ulti แต่ ulti หนีออกมาไม่ทันเนาะ ก็ตายไปนะครับจังหวะเมื่อกี้ก็คือผมไม่ควรเล่นเนาะ เพราะเมื่อกี้อยากเล่นไปหน่อยเนาะ จังหวะนี้ก็ต้องมาปิดนะเพราะว่าเขาค่อนข้างลึกนะครับ โอเคนี้ได้ตัวนึงแล้วก็ได้อีกตัวหนึ่งนะ ยืนตีไปผมตัวเราก็สู้เวเลสได้นะ เนี่ยครับเพราะเนี่ยครับผมเรามี skill สองแล้วค่อนข้างแรงนะ อันนี้ก็ไม่เสียหายมากนะเพราะว่ายังได้ blue buff คืนมานะครับผม ส่วนอีกทีมนึงก็ค่อนข้างเสียหายนะเพราะว่าตายนะครับ ถ้าเราก็ได้ kill ด้วยเนาะ ก็ทำให้เงินเราเนี่ยอ่าดีขึ้นมาอีกนะครับ ก็ฟาร์มไปครับผมเหมือนเดิมเนาะ พอฟาร์มเสร็จนะครับจังหวะนี้ก็มารับล่างนะเพราะว่าเพื่อนดันขึ้นไปกลางกันหมดนะครับ แล้วก็เราได้ป้อมเลยนะก็ถือว่าดีไปนะครับ เนี่ยเราก็มาเคลียร์ creep ให้เพื่อนเนาะ จังหวะนี้ก็มาเก็บ objective ให้เพื่อนนะครับตัวโล่เนี่ยก็เป็นตัวนึงที่เก็บ objective อ่าไม่ได้ไวมากเนาะแต่ก็สามารถโซโล่ได้นะผม ก็ต้องใช้เวลานิดนึงเนาะ เนี่ยครับ เก็บเสร็จปุ๊บโอเคข้างบนมีคนมากันเนาะแล้วก็มารับกลางครับผม นี่ก็พยายามดู minimap ด้วยเนาะว่าอีกทีมอยู่ตรงไหนกันบ้างนะครับ วันนี้ผมลองตีดูนะ เผื่อจะได้เลือดป้อมเยอะนะครับ เพราะว่าผมมีม้ามังกรนะ เดี๋ยวผมแล้วนี่ก็สับไปเลยนะ ตีให้แตกเลยครับผม แล้วก็กระโดดออกมาแบบนี้ครับ เนี่ยฮะ ตัวมันทำแบบนี้ได้นะผมค่อนข้างโกงเลยนะ สำหรับ Errol นะครับผม ก็คือเรายอมเสียเลือดนิดนึงนะแล้วก็กระโดดออกมา เพราะว่าเราจะเป็นอมตะนะครับ อมตะที่เคลื่อนที่ได้นะคล้ายๆมาจ้านะครับผม แต่ก็ นั่นแหละครับ ก็สับไปเนาะ นี่ก็โอเคมา gank บนนิดนึงเนาะเราฟาร์มมาเยอะแล้วมีของแล้วเนาะ ก็ลองมา gank บนนะแต่จังหวะนี้เราไม่มี ulti นะ นี่ก็เลยยืนดูไปก่อนโอเคนี่เพื่อนเข้านะ นี่ผมไม่มี ulti จริงครับผมถ้ามี ulti ก็น่าจะเข้าได้อยู่นะ วันนี้ไม่ได้อะไรเนาะก็ ถอยครับผม นี่รอดักก่อนนะเผื่อมีคนมานะครับ ก็มี mage มาจริงๆเนาะ ก็สับไปก่อนหนึ่งทีเนาะ ก็ตีไปผมนี่ก็โดดหลบนะแต่หลบไม่ทันนะผม ผมก็จะกระโดดหลบอันนี้โดนหอกนะผม นี่เริ่มไม่ดีแล้วอันนี้ถอยแล้วผมอันนี้ผมกลับบ้านนะ โอเคเสร็จแล้วก็กลับมาฟาร์มต่อเหมือนเดิมครับผมก็เล่น jungle ก็จะประมาณนี้ครับผม จังหวะนี้ผมมาเล่นข้างล่างเนาะจังหวะนี้ผมกะจะมาคีคีเฉยๆนะ นี่ครับ แต่จังหวะนี้ผมลองเล่นดูนะเผื่อจะเล่นได้นะครับ แต่คือเขาก็ถ่วงเวลาผมได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ เนี่ยครับ เขายื้อเวลาผมได้ดีมากเลยนะ เขามีสปินนะผมอันนี้ผมไปแล้วไม่ถึงนะ ถ้าถึงอาจจะได้นะทำให้เพื่อนเราข้างบนเนี่ยโดนเก็บไป ค่อนข้างเยอะเลยนะก็คือผมเสียเวลากับเวเลสเยอะไปหน่อยเนาะ แต่จริงก็ไม่ควรเล่นนะครับจังหวะเมื่อกี้เนาะ แต่เกิดว่าสมมติว่าได้เวเลสมาเราก็จะได้ดันต่อยาวๆนะครับ ไม่เป็นไรเนาะ <coughs> แล้วก็มารอดักก่อนเนาะ รอดูว่าเขาจะลงมาไหมนะครับ วันนี้ผมไม่เปิดมังกรนะว่าอย่างที่บอกตัวมันเปิดได้ก็จริงแต่มันต้องใช้เวลาเนาะ วันนี้ก็มาเคลียร์ creep ครับผม เคลียร์ creep ก่อนเนาะ เนี่ยผมเคลียร์ creep ไว้นะโอเคจังหวะนี้ลองเล่นรอบหนึ่งนะ นี่เขามามาเล่นกับผมเองนะครับผม โอเคก็ตีไปตีไปนะ เนี่ยครับด้วยความที่เป็นเวเลนเนาะผมก็จะฆ่าเขาค่อนข้างยากนิดนึงเพราะเขามีหลุดเลือดนะครับ นี่เข้าไปสับนิดนึงเนาะ เลือดเขาน้อยๆนะครับผม นี่ก็เคลียร์ creep ก่อนครับผมแล้วค่อย invade นะ เนี่ยครับเคลียร์ creep ไปก่อนนะ creep สิบปุ๊บค่อยมา invade นะวันนี้เขามาปิดนะ นี่ไม่ต้องรีบใช้ ulti นะครับผมรอจังหวะดีๆเนาะ นี่ผมคำนวณ damage แล้วว่ารอดนะ จริงจังหวะเมื่อกี้ผมกะจะกระโดดแล้วแต่ไม่โดนเมื่อกี้ก็หลบทันพอดีนะ <laughs> ในจังหวะนี้ก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมว่าผมเก็บเลือดด้วยนะ พอฟาร์มเสร็จก็เนี่ยครับมาเก็บ creep กลางเนาะ เนี่ยครับไปเลยเนาะเดี๋ยวจังหวะนี้ก็เตรียมเล่นแล้วครับ นี่ลองมาดูเนาะเผื่อเขายังไม่ได้เขาเอาบาไปนะ ก็มาตีป้อมแล้วครับเนี่ยครับ แต่ แต่ทีมเราขึ้นขึ้นบ้านค่อนข้างยากเหมือนกันเนาะ ก็เลยต้องทำ wave แยกดันนะครับ ให้ทีมแบบแยกมาเนาะ นี่ก็จะเล่นบอลนะแต่เมย์เข้ามานะวันนี้ได้นะผม เนี่ยครับเพราะว่าเขาโดนเกี่ยวไว้เนาะ วันนี้ก็มาปิดล่างนะแต่เหมือนจะไม่ได้ผมเพราะว่าเขาเขาบานลึกแหละ วันนี้ก็มาฟาร์มไปก่อนครับผมฟาร์มไปฆ่าเวลานะรอ creep เดินมาชนนะครับ เดี๋ยวนี้ผมเปิดเลยนะ เพราะว่าอ่า อีกทีมเขาอยู่ไกลนะครับอีกทีมตายด้วยเนาะ แล้วก็เพื่อนเรากำลังทำ wave เนาะ เปิดนะครับเห็นไหมครับว่าตัวมันเนี่ยค่อนข้างใช้เวลามากๆเลยนะ นี่ครับแต่ก็ต้องตีไปให้ตายเนาะรีบตีนะผม เดี๋ยวแล้วก็สับแล้วก็นี่ครับผม ก็ยังมี damage นะแต่ไม่ได้ตีไวมากนะ จังหวะนี้มารับกลางนิดนึงเนาะ นี่ก็เดินออกไปครับ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวปล่อย มังกรเนาะ วันนี้ผมกำลังเล็งอยู่ว่าจะปล่อยเลนไหนดีนะครับ โอเคก็ ฟาร์มไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเห็นบนแล้วว่าบนดันลึกเนาะกลางก็ creep กำลังเช้านี่ผมปล่อยล่างเลยครับ โอเคแล้วก็มารับกลางเนาะเพราะว่า creep เข้านะครับ ต้องมารับก่อนเนาะเนี่ยครับไม่ให้ creep ตีป้อมได้เยอะนะ เสร็จแล้วเราก็ จริงควรจะลงไปล่างนะนี่ผมไม่ควรฟาร์มเนาะ ทีนี้ก็ลงมาล่างมาคุมมังกรด้วยนะ จังหวะนี้คอนแดนละนี่ผมตีเข้าไปเลยครับ ไล่นะเพราะว่าเขาน่าจะเสีย skill ไปเยอะแหละ นี่เซมสวยมากนี่ครับเขายืนกันเป็นหมู่คณะแบบนี้เนาะเนี่ยครับ ถือว่าพลาดเลยนะเพราะว่า skill เอ แอล อี เราค่อนข้างเยอะนะครับ จากอีกนิดเนาะแล้วก็ อ่า support แล้วนะตัวโล่นะผม แล้วก็ skill สองผมนะครับ ถือว่าเขาผ่านในจังหวะนี้คือได้เปรียบสุดๆแล้วนะ ว่าเขาตายไปสี่นะครับผม โอเคมาดูจังหวะนี้ครับจังหวะนี้ควรจะขึ้นบ้านได้นะ ความเป็น mage ครับอย่างนี้ไล่เลยนะ เนี่ยผมไล่สุดเลยนะ แต่จังหวะนี้ก็ฆ่าได้ครับผมบอกไม่ได้นะขอไป แต่ก็ตายนะจังหวะนี้ไม่ควรทำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมอย่างน้อยได้สามทางเนาะ ก็กลับมา reset ครับจังหวะนี้กระโดดให้ข้ามเฉยเลยเนาะ เหมือนจะสุดระยะมั้งครับ เดี๋ยวกลับมาฟาร์มก่อนไปเรื่อยๆเนาะรอมีของก่อเกิดสักนิดนึงนะครับ วันนี้ blue buff ให้เพื่อนได้ก็ให้เนาะ mage ครับผมจังหวะนี้ก็มาเคลียร์กลางเนาะ รอเพื่อนก่อนนิดนึงก็ได้ผมเพราะว่าตัวเราเคลียร์ creep ไม่ค่อยดีนะเดี๋ยวผมโดนจับนะอันนี้ต้องรีบ ulti ออกนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราตายได้นะ แต่ก็โอเคครับผม creep หมดนะคือจังหวะนี้เพื่อนเรามาปิดสวยนะ ทาจินะครับผม เดี๋ยวก็ได้ mage มาก่อนนะหนึ่งตัวนะผมวันนี้ก็ เราก็รีบวิ่งไปเติมแล้วก็พยายามดู minimap ไปด้วยเนาะ เนี่ยครับผม ดูว่าโอเคเพื่อนเราเป็นยังไงบ้างครับอีกทีมให้ skill ไปหมดหรือยังนะ เพราะว่าด้วยความที่เล่นคนเดียวเนี่ยเราจะไม่มีใครบอกว่าโอเคอีกทีมใช้ skill นี้ไปแล้วนะใช้ skill ไปแล้วนะ เดี๋ยวก็ไปเนาะ จังหวะนี้เนี่ยควรจะจบได้นะผม แต่โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์ไม่ได้ตีบ้านนะ นี่ก็โดดไปครับผมนี่ไล่ carry นะ เนี่ยผมเก็บ carry เนาะวันนี้ผมค่อนข้าง low นะ ก็อยากจะเล่นต่อนะแต่ไม่ไหวแล้วนะ อันนี้ครับผมนี่ต้องถอยนะ เพราะดูเลือดผมผม ผมไม่มีเลือดนะแล้วด้วยความเป็นเวเลสด้วยนะครับ นี่ก็ถอยเลยนะ นี่ผมช่วยไม่ได้จริงเนาะต้องทิ้งนะครับผม แล้วก็มาแยกดันบนแทนเนาะ โอเคจังหวะนี้ได้ก่อเกิดนะโอเคก็เซฟเป็นเคลียร์แล้วจังหวะนี้ผมไม่ไปเคลียร์นะ เพราะว่าถ้าเข้าไปผมตายอาจจะไม่คุ้มนะครับก็มารอข้างในดีกว่าเนาะ เนี่ยให้โจ๊กเกอร์เนี่ยพยายามตัดเลือด creep ไปก่อนก็ได้ครับ ก็มารอเคลียร์นะแต่เหมือนเขาจะไม่เอานะครับ ก็เขาเห็นแล้วว่าทีมเราเกิดนะเขาก็ถอยนะครับ เดี๋ยวจังหวะนี้ก็มาข้างล่างเนาะ นี่เจอเวเลสนะครับผม แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เนาะ นี่ก็โอเคแอบฟาร์มไปนิดนึงนะเพื่อให้เงินเราเนี่ยถึงสำหรับอ่าเปลี่ยนของได้นะ วันนี้ก็มาดักพุ่มนะครับผม นะครับวันนี้ก็มาดักเนาะตรงกอสลีเออร์เพราะว่าน่าจะมีประเด็นเดี๋ยวนี้ผมโดนนะ แต่ทาจิอ่าไม่ใช่ทาจิขอไปเป็นล็อกซี่ที่ไม่ได้จับนี่เขา flick จับผมเลยนะ ซึ่งก็คือเขาไม่มี flick แล้วนะครับ นี่ผมไล่ตัว damage นะเนี่ยครับ หน้าที่เรานะผมไม่ใช่แค่ว่าจะล้วงเดี๋ยวเราสามารถไล่ตัว damage ได้นะ นี่ก็เซ็ตของนิดนึงเนาะเป็นเคียวนะเปลี่ยนของนิดนึงนะ เราไล่ล็อกซี่เขามานะผมแล้วก็เกิดเมอ่าป่าเขานะ นี่ก็มาช่วยผมเนี่ยมาคัดเนาะ เราเล่นต่อไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเพื่อนเรา low หมดเลยนะ อันตรายต่อ ต่อทูเลนนะครับผม จังหวะนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะเปิดกอสเลเยอร์นะเพราะว่าเขาตายไปหนึ่งตัวนะ แต่ทาจิเรากลับนะ จังหวะนี้ก็ตีไปก่อนนะผมตีรอไปก่อนนะ เดี๋ยวเขามานะอันนี้ผมต้องเปลี่ยน target เนาะ ต้องกระโดดไปหา carry นะผม เนี่ยผมกระโดดไปเลยนะ นี่ต้องล้วง carry ก่อนนะผมให้ carry เขาเจ็บนะ นี่ถอยครับผม แล้วก็จังหวะนี้อ่าตีก๊อตก็ระวังด้วยนะผมเพราะว่าถ้าก๊อตตีเราตายเลยนะ เพราะก๊อต damage เขาค่อนข้างแรงนะผม เกมนี้ก็ได้พอดีนะ วันนี้ต้อง reset นะกลับนะครับผมกลับหมดนะ ว่าผมเลือด low มากเลยนะเมื่อกี้เนาะ ก็ถือว่า reset นะ รอ God Slayer ตัวนี้นะผมก็น่าจะจบได้นะ เกมนี้ก็เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนของนิดนึงนะอันนี้เปลี่ยนเป็นล็อกชิลนะครับ ถึงที่ทีมจะมีเวเลสที่มี true damage แต่ก็น่าจะ skill ไม่โดนผมหรอกมั้ง วันนี้เพื่อนเราเปิดข้างบนนะทั้งทั้งที่ก๊อตกำลังเดินกลางนะผม เนี่ยมันทำให้โจ๊กเกอร์เรา ค่อนข้างเสียเลือดเยอะนะ นี่รอจังหวะนิดนึงนะ ได้เห็นแล้วว่าอ่าล็อกซี่แหลมนะ เนี่ยครับผม ถึงล็อกซี่มี flick นะแต่ก็น่าจะรอดยากเพราะทีมเราซีซีค่อนข้างดีซีซีเขียว นี่ก็ไล่เลยครับผม นี่ก็ไล่เนี่ย carry นะนี่ก็โดดไล่เลยครับ นี่ก็โดดไล่โซนเลยนะแล้วก็ออกมานิดนึงเนาะไม่จำเป็นต้องเข้าลึกนะเนี่ยแล้วก็สับไปนะ นี่ก็คือตีบ้านแล้วนะครับผม ไม่รอนะ <laughs> ตีบ้านก็ตีบ้านจบไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆเนาะ ก็สามารถนำไปเล่นกันได้นะผมสำหรับ Errol เนาะเป็นตัวที่ยังเก่งอยู่นะครับ แล้วก็เล่นได้ทั้งหมด ซี แอล วี แล้วก็ rank เนาะ โดยที่เล่นง่ายครับผมไม่ได้เล่นยากอะไรมากเนาะแค่รู้จังหวะเข้าออกจังหวะล้วงก็พอนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆชอบจะมีอะไรจะบอกก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ